ต้อนรับท่านสู่ศูนย์ปฏิบัติการโครงการชุมชนยั่งยืนเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจรตาม ยุทธศาสตร์ ชาติ บ้านโนนสนามหมู่หกตำบล สมสะอาดอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานี สถานีตำรวจภูธร เดชอุดม ตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานี
เริ่มพิธีการอัญเชิญอายุในเนื้อในกายมันอยู่ในเนื้อในคิงมื้อนี้ราศีของเฮาอยู่ท้องเด้อวันศุกร์มื้อดีมื้อคู่
เป็นมื้อสุดท้ายเนาะค่ะค่ะ เป็นจังไหนคะ ค่ะผลัดเปลี่ยนกันไปเนาะค่ะแต่ว่ามันจะ ปีละหมู่บ้านบอกค่ะ แต่ก็ ค่ะ กันยังบ่ได้ค่อย ได้ข้อมูลปานใดเนาะค่ะมื้อนี้ก็มาร่วมเนาะค่ะก็ให้ ผ่านไปด้วยดีนะคะแล้วก็ผู้ที่มาบำบัดนะคะก็คงจะเฮ็ดให้ผู้ที่มาบำบัดนี่นะคะมีข้อมูลนะคะในการรักษาตัวเองนะคะอย่างแน่ๆก็คือการรักตัวเองเนาะค่ะการเฮารักตัวเองนะคะครอบครัวครอบครัวเฮาก็จะ อยู่ดีมีความสุขเนาะค่ะก็คือขาพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะขาพ่อเจ้าของขาแม่เจ้าของนะคะมันน่ากลัวมากๆเลยเนาะค่ะก็เลยก็ดีนะคะเป็นโครงการที่เฮ็ดให้ครอบครัวหรือชุมชนเนาะเฮาเนาะค่ะปลอดภัยมาร่วมในกิจกรรมในมื้อนี้นะคะก็ ช่วงนี้มันเป็นช่วงณัชชาจิตเวชก็เฮ็ดหยังบ่ได้หลายเนาะค่ะก็คือจะมาซอยเป็นของซอยนี้จะบ่ได้นะคะนี่ก็ขออนุญาตนำนะคะค่ะค่ะบ่ว่าจะเป็นผู้บำบัดเองนะคะหรือแม่เป็นผู้ปกครองนะคะพ่อแม่พี่น้องญาตินะคะหรือคนอยู่ในชุมชนนำกันนะคะเพราะว่าถ้ามีผู้ติดยาเนาะค่ะ มันก็เฮ็ดให้ชุมชนของเฮานะคะอยู่บ่เป็นสุขเนาะค่ะกับเหมือนในข่าวเนาะค่ะค่ะพ่อค่ะแม่นะคะเผาบ้านเนาะค่ะกับมื้อนี้ก็ยินดีที่มาได้
เอาขอบคุณส สจ.ณัชชานะครับท่าน ผู้ใหญ่บ้าน ท่านผู้นำชุมชนคณะกรรมการหมู่บ้านก็ไปเรื่อยๆสักข้าวหนึ่งนะครับเป็นการอาล่อนะครับล่อผู้ขับบัญชานะครับ ขอข่าวความตั้งแต่ก่อนจะเข้ามานะครับ ซึ่งโครงการแพร่ระบาดนะครับซึ่งเป็นโครงการเร่งด่วนของทางรัฐบาลนะครับเพิ่นกำหนดให้ นะครับทุกโรงพักนะครับทุกโรงพักจะต้องมีโครงการนี้นะครับเพื่อจะเข้าไปแก้ไขปัญหาไปสร้างเฮาให้มันเข้มแข็งนะครับ ซึ่งโครงการนี้ใช้ ระยะเวลาสามเดือนนะครับซึ่งสภ.เดชอุดมนะครับก่อนสิเข้าหมู่บ้านก็ได้มีการ คัดเลือกหมู่บ้านโดยยาเสพติดนะครับ แล้วก็เบิ่งส่วนอื่นประกอบนำในเรื่องของผู้นำนะครับ นะครับเป็นคำสั่งของท่านนายอำเภอกรรมการหมู่บ้านนะครับ นัชชาเหรอ นัชชาจิตเวชเพราะผมอยู่เขตโน่นผมก็เลยคุ้นเคยอยู่ที่โน่นนะ
เวชนะครับ ท่านก็มาถึงก่อนเพื่อนนะครับ ก็ได้พบปะพูดคุยกับพี่ นะครับ ก็จะ นำเรียนกำหนดการคร่าวๆนะครับ คือท่าน นะครับ เดี๋ยวผมจะเชิญท่านผู้กำกับนะครับวีรพันธ์นาคสุขนะครับเชิญด้านหน้าครับ
ขอเรียนเชิญนายกด้วยครับขอเชิญท่านสจนะครับเชิญครับทั้งสามคนนะครับ ขออนุญาตมอบใบประกาศรอบละสามคนนะครับ ครูครับนายวิเชียรวงงามเขาครับชุดแรกสามคนครับ นายสมัยศรีบัว นายบุญธรรม ชุดที่สองครับนายวิจารณ์จันเลื่อน กับนายวิสิตกองแก้วครับเชิญครับ
เดี๋ยวเราค่อยเปลี่ยน วันนี้ไปไซต์ดอกซื้ออยู่หันหลัง
นายสง่าภูษาครับ เอาหยุนพุทธครับ พ่อแล้วพ่อแล้วที่สองคนครับสีขาวลูกกรนะครับที่ใบประกาศลูกกรนะครับใบลูกกรนะครับ ใบประกาศลูกทุกคนครับลูกกรใบประกาศ โอเคครับขออนุญาตมองกล้องนะครับ กล่องขึ้นหลายเลยผม
สภาสมาชิกสภาจังหวัดนะครับท่านสจท่านนายกนะครับแล้วก็ ท่าน คณะกรรมการหมู่บ้านนะครับแล้วก็ ผู้เข้าร่วม ที่เคารพทุกท่านนะครับก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณท่านสจท่านนายกนะครับแล้วก็ทุกท่านท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับที่ได้ให้ โอกาสกับชุดปฏิบัติการได้มาปฏิบัติภารกิจ ตั้งแต่เริ่มนะครับก็ประมาณสามเดือนจน เสร็จสิ้นโครงการวันนี้นะครับก็เป็นวันสุดท้ายให้เหมือนเดิมนะครับทุกครั้งที่มามาพบนะครับเพราะว่าเพราะว่าเรื่องเกี่ยวกับ ที่เราจะ สำเร็จนะครับโครงการจะสำเร็จลุล่วงให้เรา เ, เลิกยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดก็อยู่ที่ ตัวผู้เข้ารับการบำบัดเองทุกท่านนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อตัวเราเองนะครับเพื่อตัวเราเองแล้วก็ครอบครัวเราแล้วก็ชุมชนของเรานะครับจะได้ เข้มแข็งนะครับมั่นคงยั่งยืนต่อไป นะครับ หลังจากนี้นะครับชุดปฏิบัติการก็ก็คงไม่ได้ไม่ได้มา เหมือนเช่นเดิมแล้วนะครับก็คงต้อง กลับไปปฏิบัติหน้าที่ประจำนะครับที่ตัวเอง ที่ได้รับผิดชอบอยู่ นะครับก็ เอ่อหากไม่เรียบร้อยอะไรหรือขาดตกบกพร่องอะไรก็ต้องผมในฐานะที่เป็นหัวหน้าสถานีก็ต้อง ขออภัยไว้ณที่นี้นะครับแต่ก็ ในการปฏิบัติหน้าที่ตลอดระยะเวลามานะครับผม บางทีก็อาจจะไม่ได้มาร่วมกิจกรรมด้วย นะครับมาบ้างเป็นบางครั้ง นะครับก็เฝ้าดูอยู่ปฏิบัติการชุมชนยั่งยืนนะครับที่โดย การนำของ ท่านสารวัตรยุรทิศนะครับที่เป็นหัวหน้าชุดชุมชนยั่งยืนนะครับที่มา มาเอ่อก็เป็นไปด้วยความ เรียบร้อยนะครับถึงแม้ผมคิดว่าก็คงได้ สำเร็จลุล่วงไป ส่วนหนึ่ง นะครับ ก็ หวังเป็นอย่างยิ่ง นะครับว่า ผมที่ได้เจ้าหน้าที่ตำรวจที่ได้มาปฏิบัติหน้าที่ในครั้งนี้แล้วก็ ก็คงจะ ส่งผลนะครับ ส่งผล ดีไม่มากก็น้อยนะครับหลังจากนี้จะส่งส่งต่อความยั่งยืนนี่แหละตามวัตถุประสงค์โครงการเขา นะครับถ้า อะไรยังไงก็ก็ยินดีพร้อมนะครับให้คำแนะนำแล้วก็สนับสนุน เต็มที่ นะครับผู้ที่เข้ามา ร่วมบำบัด การทำมาหากินด้วยครอบครัวด้วยอะไรต่างๆนะครับก็ มาครบบ้างไม่ครบบ้างนะครับแต่ทั้งนี้ ทั้งนั้นก็อยู่ที่ตัวเรานะครับที่ จะ ทำต่อไปในอนาคตข้างหน้านะครับ ซึ่ง วันนี้ก็มาสองบางคนก็มาหลายครั้งก็ไม่เคยเจอเพิ่งเจอครั้งนี้ก็ยังดีที่ นะครับแต่บางคนก็มาทุกครั้งก็ให้ความร่วมมือมา ตลอดทุกครั้ง นะครับก็ต้อง นะครับสำหรับ ของผมก็คง มีเพียงเท่านี้ครับครับขอบคุณครับ
โครงการนะครับ ต้องขอขอบคุณท่านอีกครั้งครับเจ้าของพื้นที่ผู้สนับสนุนนะครับ ในเรื่องหลายๆอย่างนะครับของชุมชนเรานะครับก็ขอเรียนเชิญท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสมสะอาดครับท่านวินัยปฐมพบปะกับ ทุกท่านขอเรียนเชิญครับ
ท่านเจ้าหน้าที่ ท่านรองท่านสจ และเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนที่มีส่วนร่วมครับก็ สวัสดีครับ สวัสดีครับน้องๆสวัสดีครับ ครับ เบาดูร้ายมาหาก็ไปทะหลวงนะครับ เพิ่นว่า มีแต่หมองไปจนสิบ่มีความเบาให้ ครับมื้อนี้ดีใจครับดีใจที่ ชุมชนบ้านโนนสนามเฮามีความเข้มแข็งขึ้น ดีใจที่เจ้าหน้าที่เพิ่นมาอยู่นี่สามเดือนนะครับ ดีใจที่ ผมมีส่วนร่วม ดีใจนำผู้ใหญ่บ้านเพิ่นครับที่ได้ชุมชนเข้มแข็งนะครับเพราะว่าไปเบิ่งป้ายมองได้กับโอ้โนนสนามชุมชนเข้มแข็งสุดยอดเลยครับนะครับจังได้เข้ากับ ปฏิบัติเอาตัวนี้ให้มันดีที่สุดนะครับบ่ได้หน่อยให้มันได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังดีดีกว่าสิบ่ได้เลยอย่าห้าสิบ ห้าสิบเลยครับเอา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัว สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะทิ้งไปนะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เฮ็ดให้ได้นะครับขอบคุณกลุ่มทุกกลุ่มนะครับที่ทำงานกับชุมชนทำงานกับพ่อพี่น้อง ทำงานกับชาวบ้านโนนสนามอย่างดีที่สุดนะครับเป็นบ้านที่มารวมรวมช่วยกันนะครับว่าตัวผม บอกว่าสิเป็นทางอบตคณะบริหารเจ้าหน้าที่นะครับมีหยังกะหยังกะบอกนะครับ จังสิได้มาถ้าบ่บอกบ่ฮู้นะครับถ้าบอกคือฮู้โลดนะครับ ติดต่อได้ครับบ่ว่าสิเป็นทางร่องสงครามร่องสีบูร่องแก้วหรือร่องปลัดเพิ่นนะครับ โตผมนำครับ มื้อนี้ก็ ดีใจสิได้ร่วมงานนำก็อยู่บ้านเที่ยงมาจากกินข้าวเที่ยงครับ
เดี๋ยวกล้องสีตามกันนะครับ
สามสอง
เชิญเรียนเชิญทุกท่านครับ เสือสีม่วงเข้ามาท่านนี้ครับ มานั่งต่อกันข้างๆกันดิ
เนาะ พนมอยู่หันหลับพอภาพมาได้แล้วดอก เออ มากรรมการ มานั่งใกล้ๆในความบก อาดากมานำนั่น
เพิ่นว่าการทำดีอยู่ไสก็ดีคือเก่า บ่ว่าแต่อยู่ทงอยู่ทาอยู่ไร่อยู่นา อยู่ในบ้านอยู่กลางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในหมู่บ้านนี่ จงปกปักรักษาพี่น้องพร้อมกับเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายทุกนายที่มาร่วมในพิธีปิดการอบรม ในชุมชนอย่างยืนมื้อนี้ก็ขอให้อยู่ดีมีแรง สักเคกาเมจรูเปสิกิริตะตันโตคนโตเยเทวาสังฆาดูราเทพเจ้าทั้งหลายสักเคกาเม อันอยู่บนสวรรค์ชั้นกามภพหกชั้นตนอยู่ในพงไม้ป่าไม้เคหะวัตถุมีเขตเต ตนอยู่ตามเฮือนซ่านได้ให้นาทุกแห่งภูมาจนสถิตรักษาอยู่ภาคพื้นแผ่นดิน อันมีแม่ธรณีเป็นเขาทะละทะละวิสเม ตนอยู่ในอยู่ไกลและอยู่ใกล้ได้ยินเสียงผู้ขาเช่นแล้ว นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาติตังยะวิพานังสรณังคัจฉามิธัมมัง สังฆังอายุวัตนัง เตชีวิตังยวนิพานังสรณังคาจามิตุติยัมปิพุทธังอายุวัตนัง ปิสังฆังอายุวัตนัง เตชีวิตังยวนิพานังสรณังคาจามิตติยัมปิพุทธังอายุวัตนังเตชีวิตัง ยาวนิพานังสรวัตนัง เตชีวิตังยวนิพานังสรณังคาจามิตติยัมปิสังฆังอายุวัตนังเตชีวิตังยวนิพานังสรณังคัจฉามิ มาสารติทัตถาเทวมนุสสานังพุทโธภควาเอสวะคาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัตติโกโอปนยิโก ปัจจตังเวทิตโพวิญโยสังโฆ โอสุปฏิปโนสังโฆยะติทางจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐาปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอัคคินโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสะโยจามนาโปสกุณาสัทโทปะปะกะโหสุนตุปินังอกันตังธัมมานุภาเวนะเวนัสมินตุ ยันตุนิมิตังอวมังคลัง สาธุสาธุเทพดาเจ้าทั้งหลายเด้อจงมาพบกับน้ำมนต์สนามพร้อมคณะกรรมการชาวบ้านชาวเมืองทุกผู้ทุกคนพร้อมเจ้าหน้าที่ที่มาอำนวยความสะดวกที่มาฝึกสอนให้ลูกสาธุสาธุ อดิเรกเตโช ชัยมังคลมหาจิริมังคลิคาตาเพอน พระอิศวรล้อมแถมโศกพระนารายโยกสิทธิไทยเท่าสงัดในประสาทผลหาแก้วใจพองแผ่วบริสุทธิ์ อุตตมโชคอุตตมโยกอุตตมนิธิอุตตมนิธิอุตตมสีพิลา อินล้น อาทิจรจันทเลิก อังคารเถือกมหาชัย วันนี้เป็นวันดีหนุ่มน้อยและปานกลางทั้งสาวห้ามและเฒ่าแก่พ่อแม่พร้อมลูกเต้าและนารี ทั้งเศรษฐีและถวยขาทวนนาหมู่ชาวเมืองบุญมานั่ง ล้อมเจ้าอยู่ตอนร้อน เบิดแต่เฮาตอนนี้แล้วย่อผ้าขวัญขึ้นมันกะบ่มีแกน เบิดแต่เฮาตอนนี้แล้วย่อผ้าขวัญขึ้นมันกะบ่มีบุญ มาซอยคุณซอยย่อขวัญล้านเจ้าเนื้อ คอยจังเตือนเอาเจ้ามาฟ้าผู้โยกำไฟเหนือ มาซอยคุณซอยย่อขวัญล้านเจ้าผู้โยกำไฟใต้มาซอยคุณซอยย่อขวัญหลานเจ้าเนื้อคอยจังเตือนเอานางแอกไข่ผู้อยู่หออาสาคำ ขวัญลันเจ้าเนื้อสามสิบหมอน้อยลูกมาแต่เมืองหลวงมาซอยคุณซอยย่อสิบหมอหลวงลูกมาแต่เมืองฟ้ามาซอยคุณซอยย่อขวัญลันเจ้าเนื้อ ห้าสิบหมอกาลูกมาหมุนเจ้าแล้ว
เด้อขวัญเอ้ย มาเด้อขวัญเอ้ย
เจ้าไปปลูกบัวเป็นอาหา
เออ เอาอยู่ไกลอยู่ไกลก็มาเด้อขวัญ
ร ขวนเจ้าไปปลูกหมากเป็นใบก็ให้มาเมื่อเนวัดหัวกิ่งไข่เขียวอ่อนก็ให้มาเมื่อเนน้ำอ้อยหมอเขาเอื้อนจ้อยจ้อย ขวนน้อยให้สาวมา ว่า
เอ้ยเอา
เอ
ขวัญจะมาละบาดนี้เอา
้ย
อยู่ดีมีแห้งบาดนี้
ขวัญ ในและขวัญนอกขวัญขวัญผมดำดูอาจ ขวัญปากจ้าขวัญปากคอ ขวัญนิ้วและขวัญแขนขวัญขาแพนกลางไหล ละไม่นั่นจ้าเมื่อนี้วันนี้ ว่ามาอยู่
มาเด้อขวัญเอ้ยเอามา
เขาผีให้เจ้าหากเที่ยวมาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะภาวะต
เออ ครับ
อ่ะข้างในเอาไอ action ได้ไรได้ไรตา อ้าวถ่ายรูปโป้
หัวใจน้อยๆ จะเห็นอย่างพอจะปวดฉี่ก็ปวดเพิ่นนึง เอามือขวามือ นั่งคุกเข่านะคุณพวกคุณ
ทีนี้ มันมีที่ต่ำมีที่สูง บางที่ก็เป็นภูเขา บางที่ก็เป็นที่ราบ บางที่ก็เป็นหุบเหว กับเป็นท้อง เพราะว่าย่ำเจ็บย่ำเป็น
สุดยอดโครงการ พัฒนาชุมชนแบบยั่งยืนครบวงจร ในการให้กำลังใจผู้ที่หลงผิด ติดยาเสพติดครับ